อัดคลิป
โอเค
คลิปอัด
เปิดคลิปแล้วนะครับน้องๆ
กันครับ
พูดแบบรวดรัดเลยแล้วกันอยู่ในเกมอะไรนะ Dead by Roblox นะเป็นเกม คล้ายๆ Dead by Daylight แต่อยู่ใน Roblox นะ ตอนนี้อยู่กับใครฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหน่อย อยู่กับ
เอาสีแดงนี่
994เดลี่เฮ้ยแท็บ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 เอ็มแท็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเกิดตรงฆาตกรเลยดีกูเกิดหลังฆาตกรแม่งเจอกูแล้วเนี่ย ไม่เห็นกูนะไม่เห็นกูนะเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เห็นดิต้องไม่เห็นต้องไม่เห็นเออนี่ไงตีว่าวไปเลย ก็นะครับน้องๆเราจะมาชิวๆแล้วก็อธิบายเกมนี้ไปคือจะเหมือน Dead by Daylight ทุกอย่างเลยนะแต่ว่า จะเล่นกันได้ เออโอ้โอ้ โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงหลังแดงโอเคหลุดละ ก็จะหวาดเสียวหน่อยนะน้องๆเกมนี้นะเพราะว่า เฮ้ยไม่เห็นแล้วนะ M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 
เออได้ไปฉายได้ไปฉาย
เฮ้ยสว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 ย
โอ้ เฮ้ยแล้วใครเอาฆาตกร
เฮ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เออมันจะมาเจอกูมาเจอกู
เดินเลยเลยละ โอเค ก็
เสียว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 
ในเกมนี้จะเหมือน Dead by Daylight นะผมให้ มาตีปังย่า ปั่นเครื่องนะผมเฮ้ยทำไมกูเวลาปั่นเครื่องทำไมชอบโดด
เมื่อกี้ว่ากูโดด เมื่อกี้ว่ากูกระโดดกูไม่โดนหรอกอีโง่ ดีดีดีส่งด้วยส่งไปด้วย
ก็ตอนนี้
ดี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 โอ้โหไปใส่ใจหมดไปใส่ใจหมด
เรื่องการสีเดลี่จุก เดอะเจี๊ยกเดอะเจี๊ยก
มันเจ๊สุดเมื่อกี้ว่ากูจะกระโดดลงไปตอน
เดอะเจี๊ยก เดอะเจี๊ยก เฮ้ยตอนนี้ปั่นแล้ว
เที่ยวห้องวีอยู่นี่ห้องวีอยู่นี่กูเป็น
เฮ้ย เฮ้ยมึงไปอยู่ใกล้ห้องวี เฮ้ยใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ออกมาหลบฆาตกรควายยี่หายแล้วมาหลบแล้ว
เครื่องแรกใกล้เสร็จแล้วเอ็มแป๊บนึงแป๊บนึง
หลบอะไรเงี้ย
กั้นหายใจไว้
เออ เออ
เฮ้ยเอ็มกูเห็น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 เฮ้ยเสร็จเสร็จเสร็จเอ็มมานี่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  มานี่มานี่
เอาแล้วไปกูวิ่งเงี้ย กูวิ่ง
<laughs> วิ่งแบบไมเคิลแจ็คสันตึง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 อ๋ออ๋ออ๋อยังไม่โดนตีเหรอนึกว่าโดนตีแล้วอ๋อนี่ไงเพื่อน
ยังจูได้จูได้
อ๋อจูได้โอเค ไปหาเครื่องปั่นเอ็มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เพื่อนอยู่ไหนอะถ้ามันอุ้มเพื่อนผมสามารถใช้ไฟฉายส่องได้
เอ้ยไฟฉายจิ้มตามัน เอ็กซ์เปียละมัด แล้วก็ตาบอดเลย
เอ็กซ์เปโรพาโทโนอ๋อปั่นไฟก่อนปั่นไฟก่อน
อ๋อทำไมเวลาปั่นอยู่แล้วกูชอบหลุดวะ
เอออยากจะบอกว่าซื้อ Dead by Daylight นะแต่คอมกูแม่งกากเลย
เออใช่เจอเอ็มเขาซื้อ Dead by อะไรแล้วผมก็ซื้อแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังเล่นไม่ได้นะครับผมว่าคอมกากเกิน
โดไม่ถึง
ใช่ Windows ไม่ถึง
ซื้อไว้ก่อน
เพราะ Windows ยังใช้ไม่ได้ยังไม่ถึงนะเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ย <laughs> ขอโทษ ก็เลยต้องมาเล่น Dead by Daylight นี้แทนซึ่งหวาดเสียวไม่ต่างกันเลย แม่ง
ฆาตกร ฆาตกรมา
ไหนอะไหนอะ
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ยืนนิ่งนิ่งเหรอยืนนิ่งเหรอ
นิ่ง
ยืนนิ่งเหรอ นี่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 ตื้อ
นี่เอาดิสายจูเว้ยสายจูเว้ย
สองร้อยปี สบายใจ สบายใจ
สายจูเว้ยสายจูเว้ย
อีเอาอีกไปจ่ายหมด
อ๋อเจ๊ผ่านละ <laughs> เอ็กซ์เปียลามัด อ๋อ ทำไมกูค้นกล่องแล้วไม่ได้เลย โอเคช่างมันปั่นไฟดีกว่าเหลืออีก3เครื่องเองเอ็ม
เออเรายังไม่เคยชนะเลยตั้งแต่เล่นมา
ใช่เรา <laughs> เฮ้ยอย่าไปบอกความจริงงั้นนี่ <laughs> เหมือนพูดเดี๋ยวไปอายปากเลยนะ
เอาไอ้เหี้ยกูได้เหี้ยอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยเหลือสองเหลือสองเอ็มช่วยกันปั่นช่วยกันปั่นโอ้ยเพื่อนเป็นงานมากอะงานมากอะงานจะ
กูได้กล่องเดิมอ่ะแล้วกูใช้ไม่เป็นอ่ะ มันกดคลิกขวามันก็ไม่ได้กล่องเนี้ยไม่รู้มันบั๊กก็บอกถ้าเป็นไฟฉายคลิกขวามันก็ได้นะ
เฮ้ยโอ้โหโอ้ยเพื่อนตกใจหมด ไอ้ห่า เฮ้ยไอเอ็มมานี่มานี่มานี่ ช่วยปั่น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  เพื่อนรอแป๊บนึงเพื่อนรอ
ไม่ได้อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนปั่นให้เดี๋ยวเพื่อนปั่นให้รอแป๊บนึง ใกล้เสร็จแล้ว
มันใช้กล่องนี้ไม่ได้
เอาทำไม
กูใช้กล่องนี้ไม่ได้อ่ะ
เอาอีเพื่อนอีดอก
ถอนเสาก็ไม่ได้
คำเตือนในคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบมากมายอย่าลืมชวนพ่อแม่ผู้ปกครองมาดูด้วย
แม่งทิ้งกล่องที่นี่ยังไงวะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวเออนั่นเลยปกติมันจะทิ้งได้ปกติมันจะใช้ได้แต่นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะถือ ของ <laughs> ของประดับตกแต่ง แล้วเราสนใจจะตามรอยพี่ซีดพี่ซาร์ดวะแอบอยู่ในตู้น <laughs> แอบอยู่ในตู้น
ฆาตกรไม่เล่นเลยเดียวฆาตกรไม่งอนไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอองอนเนี่ยแม่งแอบอยู่ในตู้น
ตัดคลิปเลยตัดคลิปเลยพี่ หักคลิปไปอีกอันหนึ่งเลย
<laughs> อยากได้นะ อยากได้แบบไอ อ๋อ วันไหนจะเสร็จเนี่ยระเบิดอยู่นั่นแหละ เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง มานี่มานี่มานี่เอ็มเอ็ม เอ็มไปไหนเอ็มไปไหน
นี่มันนี่มันนี่
มานี่มานี่มานี่ ตรงหน้าฆาตกรชัวร์ พี่ได้ยินเสียงหัวใจเว้ย ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เอาเพื่อนไปไหนอะเพื่อนเฮ้ยมึงตาบอดไปน่ะ <laughs> เฮ้ยจริงจังปะเนี่ยเพื่อนมันตาบอด มันเดินผ่านตู้เฉยเลย มันเดินไปหาตู้นั้นอะแต่มันมองไม่เห็นตู้เนี้ยคืออะไรอะ What
กูเพลียกับกล่องนี่กูด่ามันเนี่ย
โอ้ เมื่อกี้ ไอ้นี่ เฟืองตู้นี่แทบจะทิ่มตามันอยู่ <laughs> มันยังมองไม่เห็นเลย <laughs> อะไรกันนี่
เอากลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออ <laughs> เพิ่งรู้ไงว่าเราหายไปอะโอ้ นี่เอ้ยปกติ3คนมันจะเร็วมากเลยไม่ใช่เหรอ ทำไมกูรู้สึกว่ามันช้าจังเลยเอา ระเบิดไอ้นั่นทำระเบิดรู้เรื่องเอาเอ็มทำไมเอ็มนิ่ง <laughs> นิ่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ฆาตกรหายงอนแล้วฆาตกรหายงอนแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ฆาตกรหายงอนแล้ว
เฮ้ยมันเจอกูมันเจอกู เด็ดเจี๊ยบ ครับ โอ้โหซ่อมแบบไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะเอ็ม คือดูดิฆาตกรอ่ะ
มันเป็นเพื่อนกันป่าวะ
เออดูดิมันไม่ยอมฟันแบบโดนสักที นี่อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะไม่ยอมฟันแบบโดนอ่ะ
รักกันเลย
<laughs> หลังแอน หลังแอนไปเลยอ่ะ เฮ้ยกูแอบอยู่ในตู้กูตามรอยพี่ซีด <laughs> เฮ้ยกูตามรอยพี่ซาร์ <laughs> ตามรอยพี่ซาร์
ซ่อมเครื่องอยู่ซ่อมเครื่องอยู่พี่ซ่อมเครื่องอยู่ซ่อมเครื่องอยู่
อยากได้ perk อยากได้ perk เนี่ย perk แบบจ้าเอ๋เซอร์ไพรส์ <laughs> เดี๋ยวฆาตกรเดินผ่าน <laughs> เฮ้ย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 เพื่อนลากเพื่อนลากโอ้เอาเพื่อนแตกละ
ไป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 
นี่นี่ นี่กูแอบอยู่ในตู้น
โอ้ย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  เสร็จแล้ว ปั่นจะเสร็จแล้ว กูปั่นจนเสร็จเลยอ่ะ
เอ้ยโน ไอ้ยปั่นจนเสร็จจะได้อะตู้เนี่ย
มันอุ้มกูเลยกูเหมือนกัน
โน
เอว
นั่นนึงกูกำลังยีนเพื่อนอยู่
เอว
ยีนเพื่อนอยู่โอเคยีนเพื่อนเสร็จละ มาช่วยยีนนี่ เออลุกแล้ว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 
โอ้โหแม่งมากับดักไปด้วยไอ้เหี้ย
หนึ่งนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตุกตุกนะตุกตุกนะ อ่ะนะ
นี่มันไม่ฟัง
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รอเหยียบแถบรอเหยียบแถบ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอ้เบอร์เหยียบแถบไอ้เบอร์เหยียบแถบ
อ๋อกู
เอาเฮ้ยพี่
เอาเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนไอ้เหี้ยช่วยเพื่อน เร็ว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 ช่วยช่วยกันช่วยกันไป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 
กูเป็นคนที่ขาดเป็นคนที่ขาด
อุ้ยว้าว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 ไปหนึ่งว้าวไปหนึ่งว้าวไปหนึ่งว้าวมาหนาว้าวมาหนาว้าวมาหนามาหนา เฮ้ยเราไม่มีใครเปิดประตูเหรอ
ประตูอยู่ตรงนี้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 มีประตู
ประตู เปิดเอ้ย
เปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่เปิดประตูอยู่
เออเออเอ้ยเอ้ยกูโดนกับดักไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเอ็มเอ็มเอ็มหันหลังออกจากประตูแล้วเดินตรงมาเลยอยู่ตรงบ้านอ่ะอยู่ตรงบ้าน
เปิดประตูเสร็จแล้วเปิดประตูเสร็จแล้ว
อยู่ตรงบ้านมาช่วยกูก่อน
เฮ้ยมันมาแล้ว
มาช่วยกูก่อน
มันมาแล้วมันมี
มาช่วยกูก่อนเออกูอยู่ตรงบ้านอ่ะบ้านเล็กอ่ะช่วยกูเฮ้ยแน่ๆมึงเห็นไอ้ตัวที่มันนอนอยู่ปะ เออกูอยู่ไอ้เนี่ยทางขวามือมันอ่ะ อยู่ทางขวามือฆาตกรเลยกูอ่ะ
ผมเห็นพี่โดนแขวนนะ
อยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ได้โดนแขวนกูติดกับดัก เอ็มเอ็มเอ็มมานี่มานี่นั่นไม่ใช่ไม่ใช่เอ็มมานี่
ไหนวะ
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้าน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 
อ๋อวันเล็ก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 
เฮ้ยเพื่อน
อ๋อเห็นแล้ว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 
เพื่อนมึงโอ้โหหู หูมีตาหามีแววไหมมึงมองไม่เห็นกูได้ไง เพื่อนแม่งเดินผ่าน
ไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่ไปไหนหลัง
ประตูเปิดข้างหน้าแล้วประตูเปิดข้างหน้าแล้วประตูเปิดข้างหน้าแล้ว
เฮ้ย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 
อยู่ด้วยกัน ไม่มีแต่ว่าเราต้องออกประตูหนีเพื่อนมาเลย
เฮ้ยไปไปไปเฮ้ยผู้ที่อยู่รอดเท่านั้นเว้ยคือผู้ชนะเว้ย เอาประตูประตูเอาเฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็วเบิร์ด
กับดักไอ้เหี้ย พี่บอยดึงผมดึงกูด้วยพี่บอย
โอเคโอเค
ดึงกูที
ดึงแล้ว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 โอเคดึงแล้วดึงแล้วเอาเลย
แล้วเปิดแล้วเปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่
โอเคโอเค
แล้วมันไม่ขึ้นหลอดเปิด
โอเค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  มามามา
มันเปิดมาแปลกๆว่ะ
นี่ไงเอ้ยมันสองสองละแล้วสามแล้วเดี๋ยวอีกสักพักพระเจ้าจะเปิดเอาเฮ้ยแล้วเพื่อนแม่งไปก่อนเพื่อนเลย
เอา
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนแขวนอะเพื่อนโดนแขวนอะเอาไงอะเพื่อนโดนแขวนเอาไง
เอาไงเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยได้ปะช่วยได้ปะ
เอาไงออกมาดิ เฮ้ย
ช่วยได้ปะช่วยได้ปะ
เฮ้ยเรากูไม่เออ เฮ้ย body block body block body block
ขี่ได้ขี่ได้
เออว้าวว้าวว้าว body block body block body block เออ body block ไปไปไป
ไอ้ฮิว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 
ฮิวฮิวฮิวเฮียอะไรล่ะเฮียฮิวอย่าฮิวเดี๋ยวกูตาย
ฮิวฮิว
กรอบแล้ว
เอาไว้พี่ฮิว
เฮ้ยเอา
เอา
ออกได้เว้ยเอาออกได้เว้ย
เอา
เฮ้ยโอเคนึกว่าจะไม่รอดแล้ว นันคาดอกทัน วู้
ดิฉันบี้นี่เยอะคนดิฉันบี้ขาหลอกแม่งเลย
แม่งไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ฮีนกู กูเกือบโดนฟันแล้วเอวกูเกือบโดนฟันแล้วเว้ยเกือบลงไปนอนดิ้นเลยนะ โอ้อยู่ดีๆก็ฮีน
เนี่ยอ๋อย แรงแปดและโอ้โหแรงแปดมือใช่ไหม
เฮ้ยใช่เหรอ
แรงแปดใช่ไหมไอ้บาออกกลุ่มแคสเตอร์แม่งเลยสัส
นั่นแปด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละ
เฮ้ย เราแรงขึ้นโอ้19อ่ะแรง19แต่เวลกูยังเวลหนึ่ง
แรงเก้าเหมือนกันเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวเล็งเล็งอะไรเล็งเล็งอะไร
เก้า แรง19
แรง19เหมือนกันแต่ว่า
พี่กูมีกล่องพยาบาลแล้วพี่
ก็ยังอัพ perk ได้ เอ้าเอาคนอื่นอัพ perk ได้นะมึงอัพ perk ไม่ได้ ใครก็ได้บอกกูทีอัพ perk ไงอ่ะ บอกกูที
มันของอะพี่
เนี่ยกดไปแล้วอ่ะ
น้ำอาบน้ำอาบน้ำรู้ ทำไมต้องรีบด้วยอ่ะ ทำไมต้องรีบอาบน้ำ ร้อยหนึ่งอะไรเอาไปเร็วพอดี เอาไปร้อยเดียวพอเหรอ ร้อยเดียวพอแล้ว
ก็โอเคนะครับก็สำหรับเกม Dead by Daylight นะครับ ไม่ใช่ดิต้องDead by Roblox นะครับผมนะ ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะเดี๋ยวมีคลิปต่ออีกแน่นอนนะครับผมถ้าผมไม่เล่นกับคุณเอ็มก็อาจจะเล่นคนเดียวนะครับผมแต่ว่ามีแน่นอนนะคลิปมันๆอย่างนี้นะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมนะ ผมจะได้ดังไวๆนะครับผมนะ ก็แชร์ไปเพื่อนดูเยอะๆนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับผมอยากเล่นนะผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผม50 sub เอ้ย <laughs> ลิ้นพันกันมั่วเลยนะก็ตอนนี้ผม50 sub แล้วนะครับผมก็ พาเพื่อนมากด sub กันเยอะๆนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.